ผลงานก่อนล่ำล่ำเป็นล่ำเตยนะคะ พี่พี่พี่เอาเท่าเดิมเอาเท่าเดิมค่ะแล้วเราบอกว่าน้องนิดจะต้องร้องเพลงนี้เพราะว่าน้องนิดเป็นคนสนุกสนานด้านหน้าเวที เพื่อนบอกว่าน้องใหม่เป็นคนขี้ดื้อดื้อจนบางคนบอกว่าเคียวไปเลยทีเดียว ถ้าน้องใหม่เมืองชุมแพเคียวเด้อ บัวผันบ่มีโลกอยู่เด้อบัวผันทั้งโสเด้อเด้อแดงเด้อเด้อเด้อแดงเด้อฮู้ฮู้ ค่ะขอบคุณผัวเพื่อนผู้บ่าวข่อยขอแน่ละขอปีกไก่แน่ น้อยใจแม่ยา โอ้ยไปน้อยใจเฮ็ดหยัง เงินผัวก็คือเงินเมีย เงินเมียก็คือเงินเมีย ภาษายาซื่อๆบ่แม่นแมวตัว น้อยใจแม่ยาของหาบ่ฮักลูกไข่ ต้มไข่กับบ่แซ่บป่นกระจางตำแก้วกับเพชร เต้ยเสียวซะก่อนกันไหมน่ะปีกไก่แง่หูหูก่อนไหมอ่ะเนาะขนไก่ แง่หูหูอยู่ในชุดแฟนเขาคือเป้าหมายใครไม่ซื้อนี่เสียใจเลยเพราะว่าตรงนั้นเป็นบ้านเกิดหนูจริงๆมีคุณแม่หนูด้วยอ้าวเดี๋ยวพี่พี่ไปเลยน้องปีกไก่แง่หูหูลาตามด้วยผัวเขาผัวเขาผู้เบ้าคอย เอาเต้ยก่อนเต้ยก่อนเต้ยเสียวก่อนน้องปันอยู่ไหนเอ้ยหลานปันอยู่ไหนเนาะขอบคุณค่ะ ไอหลานตัวอ้วนอยู่ไหนวะหลานป้าใหม่อยู่ไหนวะ เฮ้เฮ้ อะหนูเสียบไม้หน่อยเอาไปไหนแล้วเหรอ เต้ยเสียวค่ะ ขอแน่ขอปีกไก่แน่ขอแน่แล้วขอปีกไก่แน่แล้วเสียวมาแย่ข้างหูนี่เอาปากอมน้ำให้ดีแง่แต่ละทีละเด็ดลมทางมีแห้งลายที่ขาดแล้วใจแย่ไปเท่าใดและยิ่งมีเสียงกัดแถวกันทาง เพิ่มอารมณ์ใส่ ปีกไก่นี่เอิญ ปีกเอ้ยเอิญก็ว่าปีกไก่ ทั้งมวนทั้งคัน ย้ำแย่เข้าไป สิขาดแล้วใจออกอาการลีลา เสียวเดเสียวเด แย่ไปนำเอามือเช็ดน้ำตา ปีกไก่ปีกไก่แล้วก็ยังว่า หลับหูหลับตากัดแถวกันข้างสุขใจแท้นอขอบคุณนะคะพี่ใหญ่ โอ้ยละจังหวะเนาะมีแห้งเสียวเหลือเกินปีกสั่นละปีกยาวปีกเพินแย่เข้าแล้วก็เพื่อนคือว่าแม่นแท้แม่นปีกไก่โกกโลกโลกมาเป็นของทาสุดยอดอีหลีละวะหูซ้ายหูขวา ทั้งทุน ทั้งคัน มีแห้งแท้นอทั้งมวนทั้งใจ ปากไปนำผู้ลังคนใส่น้ำลายอีกซ้ำแกะอยู่มัมมัมมีอารมณ์ร้ายบ่มือหอดตา หูเอ๋ยหูหูกับปีกไก่คือเถือกกันแถวา แตกแล้วหอดน้ำหูน้ำตา ศาสตร์นี้นั่นนะผู้ข่าวบ่ลืมพระคุณปีกไก่ แง่ไปจนว่าหูมันแห้งเอ้าแง่ไปแล้วจนว่าหูมันแห้งมีแห้งหลายหายกว่าแนวอื่นแง่ดูดูหูหูแห้งเลือนยามยามบ่ต้องเฟืนนั่งถึงจุดพอยังแง่ได้ปีกไก่ปีกไก่มีสักวันดีเลยเนาะโอ้โห มันสุดยอด ท่านใดจะอาสาแกะไม้นะคะ ไม้มงคลไม้บุญนะคะ กำจัดความตระหนี่ขี้เหนียวของเราเองสร้างบ่อบุญนะคะผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็ได้เด้อ มีแหงแท้นอ ทั้งมวนทั้งแจปากไปนำ ผู้ลังคนใส่น้ำลายอีกซ้ำแกะอยู่มัมมัมมีอารมณ์ร้ายบ่เหมือนหัวตามีแต่พักตบนี่แล้ว โอ้เอ้ย กับปีไก่คือถือกันแท้ว่า แตกแล้วหอดน้ำหูน้ำตา ศาสตร์นี้นั่นนะผู้ขาบ่ลืมพระคุณปีกไก่ ห้าบาทสิบบาทก็ได้บุญนะคะถ้าจิตเราบริสุทธิ์แง่ไปจนว่าหูมันแห้งแง่ไปจนว่าหูมันแห้งมีแห้งหลายให้กว่าแนวอื่นแง่ดูดูหูหูแห้งเลือดยำยามบ่ต้องฝืนนั่งหรือยืนน้องก็ยังแง่ได้พี่เคยปีกไก่ละสังว่าดีแต่เนาะหูบ่ หูบ่ มันสุดยอด เตย ปีกไก่ขุนหู
สดๆนะคะ
โอ้โห บึงสัมพันธ์เปลี่ยนไป มีแต่ผู้สาวหน้าเวทีเต็มเพียบเลยปกติที่อื่นจะเจอสาววัยรุ่นนะคะ อันนี้ก็รุ่นเหมือนกันค่ะรุ่นแรกแย้มเลย สาวสำนักเสียไปใส่เบิร์ด ค่ะจับมือทำบุญได้เอาผัวเขาผู้บ่าวคอยแล้ว จัดมาเยอะให้เสียเลย โอ้โมทนาทุกบ่อบุญนะคะ ขอบคุณและอนุโมทนาปัจจัยนะคะที่พี่น้องร่วมสร้างบ่อบุญขึ้นมานะคะ เหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสิบค่ะ ร่วมกันเข้าแปดสิบบาทก็ได้ปูนหนึ่งถุงนะคะ ช่วย ทำบุญ นะคะ ถวายวัดแล้วก็ให้น้องๆเยาวชนด้วยนะคะ ครับ ผัว เขา แต่เป็นผู้บ่าวข่อย เมียบ่อยู่หนูก็จอบลอยสบตากับผัว เพิ่นแกล้งหยิกแกล้งหยอกบอกฮักแล้วอายก็คือ ช่างน่ารักสะเหลือเกินห้ามใจเอาไว้บ่อยู่ ยามว่างพ่อปู ตอนเมียอายบ่อยู่บ้าน ส่งสายตามาประสานสาบสานไปถึงหัวใจ อยากให้อายหูว่าน้องนั้นคือจังใด ใจมันห่อนเพราะปานไฟ ส่วนลึกในในมักอาย ขอบคุณค่ะ อายรอขนาดอัตลาสมาร์ทเป็นแม่ ขอยืมควงแขนจากคราวได้บอกคุณพี่ บอกเป็นดังดอกโอ้ย แม่นว่าเมียเจ้าสิมี มักอายอีหลีขอบคุณพ่อปู่ค่ะน้องนี่สี่ขอ เป็นรอ ขอบคุณค่ะ ผัว เขา ขอมาเป็น เมียอายมาพอ น้องกะสี่ขอ เป็นเรา ซอยกันจักสาง ความหักบ่ให้มันเศร้าหมอง อายมีเมียสอง รับรองคนเขา อิจฉา มันบอกว่าเมียสองสมองแตกเมียสามม้ามแตกเมียสามตับเมียสี่ตับแตกเนอะ อะ ลูกไผ่ลูกไผ่จะขี่ที่มากวน เออ เออเอาเอาโอ้ยขี่ที่มากวน คือที่ว่าเจ้าของรอหลายเนาะโอ้ยผัวเพิ่น ไอ้รอขนาด อัดลาดสมาร์ทเป็นแม่ ขอยืมควงแขนจากเราได้บอกคุณพี่ บอกเป็นหยังดอกมันว่าเมียเจ้าสีมี มักอายอีหลี น้องนี่สี่ขอ เป็นรอ ผัว ขอมาเป็นผัวเฮาได้บ่ เมียอายมาพอตกนรกน้องกะสิขอ เป็ รองซอยกันเฮ็ดสร้างความฮักบ่ให้เศร้าหมอง อายมีเมียสอง รับรองคนเขาอิจฉา อายมีเมียสอง รับรองคนเขา อิจฉา เทมาหยังไก่แท้มือ เออสวัสดีให้อาจารย์นักดนตรีและกันน้องๆแดนเซอร์นะคะ โอ้โห นานมากแล้วค่ะที่ไม่ได้เจอบรรยากาศที่อบอุ่นขนาดนี้ หนูกับว่าเป็นคนอื่นคนไก่ได้ไหมคะ หนูมาหาหลานสาวดูคืออย่างเนี่ยน้องปันนะ อีอ้วนๆนะ <laughs> หลานสาวอีอ้วนๆอีอ้วนๆกับปุ๊กลุกน่ะนะคะน้องชายทำงานที่สหฟาร์มบ้าน อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงบ้านกันจุ เลยบ้านพี่สมคิดไปน้อยนึงฝากน้องไส้ลาเบิ่งแย่งน้ำแน่เด้ออย่าถือจะซ่าเล่าเด้อค่ะ เป็นคน ใจกว้างกว้างหนาใหญ่ๆดอก <laughs> ค่ะน้องปันน้องปามจ้ะค่ะมื้อนี้อยู่น้ำกันสอดแกงยายถาถามว่าลูกหลานล่ำเลียงหยัง ล่ำเลียงลูกผานค่ะลูกล่างลูกผาน ล่ำเลียงบักคำผาน ลูกทรพี่จ้ะ แม่เว้าเลยค่ะเว้าเลยหนูปวดหัวเข่าแห้ง เว้าได้ยินเว้าได้ยินค่ะ ค่ะตำบลกันจุอบอุ่นเสมอสวัสดีด้วย ตำบลกันจุนี้ผู้หญิงเป็นแม่ทัพค่ะผู้หญิงใหญ่ค่ะ เนาะผู้หญิงใหญ่อะเดี๋ยว ก่อนสิพบกับผลงานเพลงตามคำขอค่ะวันนี้หนูนิดไม่ได้มาคนเดียวนะคะนิดมาพอพระเอกนางเอกในทีมงานมากมายไกลกล่องคนที่สีนี้นำต่อไปนี่นะคะแม่ค้า วี ซี ดี คาราโอเกะชุดนี้นะคะหนูหนูหนูตัวเล็กลูกรับรับตังจากน้องเขาด้วยนะคะเห็นไหมเขาตัวเล็กเขายังสร้างบ่อบุญเลย <laughs> ค่ะห้าบาทนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมอบคืนให้หนูเนาะ
ลูกสิไหลหายละ
ค่ะ น้องนุ่มนิ่มพิมพรประไพพงษ์นะคะแม่จ๋าฝากฝากนางเอกสาวลูกกำพร้าอีกจากท่านหนึ่งเนาะ เออ หนูทันไหมยัง